สวัสดีค่ะโค้ชการเมจิกนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนท่านที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์นะคะ แต่ว่าไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนดีนะจะไปเรียนที่ไหนถึงจะได้สิ่งที่เราต้องการครบทั้งหัวข้อนะคะ และจะเสียค่าเรียนแพงไหมคำถามเหล่านี้อยู่ในใจท่านหรือไม่ วันนี้นะคะสถาบันสอนออนไลน์ ดี เอ็น ดับเบิลยู ได้เปิดแล้วค่ะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะ ทุกสาขาอาชีพ ได้เข้ามาเรียนออนไลน์แบบฟรีๆได้เลย ฟังไม่ผิดค่ะ ฟรีแน่นอนนะคะ กับ สิบ หัวข้อนะคะ ที่ท่านจะได้เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเฟซบุ๊กนะคะ การสร้างเพจร้านค้านะคะ การสร้างโฆษณาแบบ Facebook นั้นเราต้องทำอย่างไรนะคะ การตัดต่อวิดีโอ การตกแต่งรูปด้วย KineMaster นะคะ และอีกหลายๆโปรแกรมที่ทำให้ท่านเป็นเซียนออนไลน์ได้เลย น่าสนใจไหมล่ะคะ Register ที่ใต้ล่างนี้นะคะ แล้วติดต่อมาที่โค้ชกรกัน โอกาสดีๆอย่างนี้ ถ้าท่านพลาดถือว่าเสียโอกาสนะคะ แล้วพบกันค่ะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ เป็นแม่ค้าตลาดนัดค่ะ อ่าได้มาเรียนออนไลน์ที่นี่ รู้สึกว่าดีมากเลยจ้า อยากให้ทุกคนมาเรียนคือข่อยนี่เด้อ แบบเรียนสนุกแล้วก็ อ่าความรู้ดีจากคนที่บ่เคยเรียน จากคนที่บ่เคยจับคอมเลยก็เรียนได้ค่ะบ่บ่เคยจับคอมเลยก็เพิ่นก็สอนให้โตต่อโตได้ค่ะ แล้วก็สามารถเฮ็ดโปรแกรมทุกอย่างอ่าได้เบิดเลยค่ะ เพราะตอนนี้อ่าแค่เรียนแค่สามมื้อเองก็สามารถตัดต่อ ยิง ad แล้วก็ ทำได้เบิดทุกอย่างที่ ที่โค้ชสอนค่ะ คอมพิวเตอร์ก็เป็นแล้วค่ะ จากที่บ่เป็นคอมพิวเตอร์เลยก็เป็นแล้วค่ะ
อดีตพี่นางเคยเป็นแม่ค้าตลาดนัดมาก่อนค่ะ ตอนนี้ผันตัวเองมาทำอาชีพออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องตากแดด ตากลม ตากฝนค่ะ คืออาชีพนี้ทำอยู่ในร่มก็ได้ตังค่ะ มาที่นี่ประทับใจคือมีสอนออนไลน์ฟรี แล้วก็จับมือสอนตัวต่อตัวค่ะ คือประทับใจมาก ตอนนี้พี่นางตัดต่อวิดีโอเป็นค่ะ แล้วก็ยิงโฆษณา ยิง ad ค่ะ เป็นหลายอย่างมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่นางตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าพี่นางขายของได้มากเลยค่ะ จากรายได้ได้มากกว่าที่ขายของตลาดนัดอะค่ะ ขายเสื้อผ้าตลาดนัดค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูตู่นะคะ เป็นข้าราชการเกษียณนะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยู่ว่างๆนะคะ อยากจะหาความรู้ อยากจะหาอาชีพเสริม เพราะว่ามันมันเหงาด้วยนะคะ เจอในมือถือนะคะ เขาโฆษณาว่า มีเรียนออนไลน์ฟรี เอ๊ะเราก็สนใจ ก็เลยลองมาเรียนดู ปรากฏว่าจริงค่ะ ฟรีจริง แล้วก็ได้ความรู้จริงๆ แล้วก็สามารถที่จะทำออนไลน์ได้จริง เพราะตอนนี้ตัวเองก็ ยิง Facebook นะคะ ยิง ad Facebook ได้แล้วนะคะ แล้วก็มีคนทักเข้ามาซื้อ สามารถขายสินค้าทางออนไลน์ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งภูมิใจมากค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพราะสถาบันนี้ได้ มอบความรู้ให้เราโดยผ่านทางโค้ชนะคะ โค้ชก็จะสอนเราเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ที่ครูตู่ไม่เป็นอะไรเลย ในที่สุดก็สามารถที่จะทำอาชีพขายออนไลน์ได้จริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเป็ดค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นหมอนวดเนาะเปิดร้านนวดมา แปด ปีค่ะ แต่ด้วย มองว่า ด้วยการที่ทำงานออกแรงเนี่ยสักวันหนึ่งเราต้องหมดแรงเนาะเลยมองหาโอกาสเพื่อที่จะ หางานอื่นทำก็เห็นว่าทุกวันนี้ ออนไลน์มาแรงก็เลยผันตัวตัวเองมาเรียนออนไลน์ที่นี่ค่ะ แต่มาที่นี่เนี่ยสอนให้เราเป็นทุกอย่างนะคะ แล้วทุกวันนี้สิ่งที่ประทับใจมากเลยก็คือยิง ad โฆษณาเป็น แล้วก็ทำให้ตัวเองมีรายได้หลักแสนได้จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากนะคะ รายได้หลักแสนเนี่ยแต่มาที่เนี่ยทำเป็นและก็ทำได้จริงค่ะ อยากให้ทุกคนที่มองหาโอกาสใหม่ ๆนะคะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองและครอบครัวนะคะ ให้มาเรียนออนไลน์ที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ